ตอนนี้อยู่ในเกมสาวถ้ำนะเกมเกลือแห่งชาตินะ <laughs> เกมเกลือแห่งชาติว่าสั้นเนี่ย เฮ้ยโคตรดังแป๊บนึง อ่ะวันนี้นะครับวันนี้มีทุนอยู่10 บาทนะครับไม่รู้ว่าจะแตกผมจะ ลองเล่น bet สัก2 บาทแล้วกันดูที่จะรอดหรือเปล่าหมดคือหมดหมดคือจบคลิปปิดคลิปไปเลยนะ10 บาทครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันมา สาวถ้ำเฮียรอดเหรอวะมันจะรอดเหรอ10 บาทถามจริง อ่ะลองดูครับมา ดูทรงผมว่ายังไงก็เสียว่ะ อุ้ย วายสามช่องมาเฉย scatter มาปะอีกตัวหนึ่ง อย่าบอกนะอีอุ้ยเรียบร้อย กดทีเดียวครับกดทีเดียวมาดิ bet 2 บาทกดทีเดียวโคตรสุดมาแล้วเฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะถามจริงตอนนี้เวลาตี 4นะครับตี 4นี่ของจริงว่ะ เฮ้ยเราไปปั่นเวลาอุ้ยมาแล้ว เราไปปั่นเวลานี้ดูครับกดทีเดียวแม่งเข้าฟรีเกมเฉยเอาเรื่องมา10 บาทอ่ะ bet 10เอ้ยทุน10 บาทกดไป bet 2 บาทนะวันนี้ผมจะแตกเท่าไหร่เหลืออีก10 รอบครับมายังไง มาดิ โอ้ย6 บาทว่ะเดี๋ยว7 รอบครับ ผมขอสัก500สักพันได้ปะถือว่าเวอร์ไปปะ1,000เวอร์ไปปะเอ้ยผมขอ1,000มาวันนี้ผมขอ1,000 1,000เลิกเลยเออ1,000เลิกเลยจริงๆ เชี่ย10 บาท10 บาทไปพันนี่ก็กี่เท่าวะ10 เท่าปะเฮ้ย100 เท่าดิเออ100 เท่าผมพอเลยเลิกเลยถอนเลยจริงๆ อุ้ยมาดิอุ้ย120สวยจัด bet 2 บาทก็มาดิครับก็มาดิครับไหลไปวายมาเลข10มาเปล่าสวย เฮ้ย เกินไปเกินไปเกินไปลูกยาวไป คูณ18ไปแล้วตอนนี้คูณ18ไปแล้ว มาอีก200โอ้โหบอกใครจะเชื่อน่ะถ้าไปอัดคลิปไปเล่าให้ใครฟังนี่ใครจะเชื่อไปกด bet 2 บาทแล้วแม่งแตกมา300-400น่ะ โคตรเอาครับเหลือ2 รอบสุดท้ายครับผม ผมขอ1,000พอผมเลิกเลยวันเนี้ยผมขอ1,000พอ อุ้ยมาดิ มาดิวะ เออไหลอยู่ไหลอยู่170มาโคตรสวย มาอีกครับมาดิครับ200ว่ะ อุ้ยขึ้นมา500แล้วว่ะทุน10 บาทเย็ดแค่มารอบสุดท้ายครับผมขอ1,000ได้ปะ ขอโดนวะหมดเลยหมดเลย ผมขอ1,000ผมขอขยับ bet เป็น bet 5แล้วกันเนาะให้ถึง1,000อ่ะ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าอุ้ย มาอีกแล้ว ยังไงยังไง เรียบร้อยเรียบร้อย มาอีกแล้ววะโอ้โหระวายมา3 แถว โอ้แต่ไม่เรียงเลยเหรอเฮ้ยถึง1,000ได้ปะขอถึง1,000ได้ปะ1,000 1,000พอเลย1,000เลิกจริง มา โอ้ยมาดิมาดิผมบอกเลยว่าโคตรสุดมาดิ เฮ้ย10 บาท10 บาทอ่ะ เฮ้ยไม่เคยได้อย่างงี้เหมือนกันนะไม่เคยแตกอย่างงี้เหมือนกันนะทุน10 บาทอะ มาดิ7 รอบครับ7 รอบขอ1,000 เดียวพออุ้ยเงียบจังวะ เฮ้ยไม่เลี้ยงเลยเหรอ5 รอบสุดท้ายครับได้อยู่1,000 เดียวเลิกนะ1,000 เดียวเลิกกำไร100 เท่า ใช่วะ10 เท่ากัน100 10 เท่า100 เท่า100 เท่า1,000ถูกแล้วถูกแล้ว สวย300พันแล้ว สวยจัดพันแล้วว่ะทุกคนพันแล้วว่ะแม่งพันแล้วว่ะ แม่งพันแล้วว่ะ โอ้โหแล้วไหลต่อแล้วไหลต่อแล้วไหลต่อครับอย่างนี้อย่างนี้มาดิ500 500มาดิ แล้วไหลต่อประเด็น2 รอบสุดท้ายครับ1,200แล้วว่ะ มา scatter อีกสัก2 ตัวไป <laughs> อีกสัก2 ตัวไป โอ้ย มาดิมาดิได้ถอนนะบอกเลยวันนี้ได้ถอนนะวันนี้ได้ถอนนะมารอบสุดท้ายครับ ดอกนี้มา1,300เลยวะ โคตรโสด ทุน10 บาทเว้ย ทุน10 บาทอะ ผมว่าต่อเลยวะต่อขยับเบ็ด10แม่งเลยมา โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำบุญวัดไหนมันเนี่ย ใช่หรอ เฮ้ยโคตรเอา ตึงไปตึงไปกด3 รอบแม่งเข้า3 รอบเลย โหแต่ ถ้าแม่งเข้าง่ายอย่างนี้แม่งจะไม่ค่อยเรียงว่ะทุกคน นั่นไงว่าแล้วเหลือ4 รอบ กดเข้าง่ายแม่งจะไม่ค่อยเรียงนั่นไงว่าแล้ว หนักๆมาได้ปะเบ็ด10แล้วนะเบ็ด10แล้วนะอุ้ยวาย2สวย โหแม่งเป็นเลข10 25 บาท อะไรวะ800มาดิไหลยาวครับดอกนี้มา1,200แล้วไหลยาวแล้วไหลยาวมา1,000 กว่าสวยจัด จบนี้ผมพอดีกว่าจบนี้พอแล้วทุน10 บาทพอเลิกเลิกเลยทุน10 บาทมาขนาดนี้เลิกเลย เลิกเลยครับ อุ้ย2 รอบสุดท้ายอุ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่า ยังไง ยังไง ยังไงตัวเดียว สาธุ จุกุ ไม่น่าได้วะ เฮ้ย ใช่หรอฟรีในฟรีว่ะทุกคนได้เลิกผมเลิกจริงแหละทุกคนผมเลิกจริงผมบอกเลยว่าผมเลิกจริง ผมเลิกจริง เชียร์ทุน10 บาท อุ้ยฟรีในฟรีด้วย เกินปุยมุ้ยมาครับ มาครับผม อันนี้ได้ฟรีในฟรีคูณ22แล้วนะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกว่าจะมาอีกนะ อย่าบอกนะอย่าบอกเฮ้ย อะไร ไอ้เกมมันบั๊กเปล่าวะ เฮ้ย อันนี้ฟรีในรอบแรกฟรีเกมไปรอบหนึ่งแล้วก็เข้าฟรีอีกรอบหนึ่งแล้วก็เข้ารอบนี้อีกรอบหนึ่งเฮ้ย แม่งฟรีเกม30รอบแล้วเนี่ย อุ้ยฟรีเกม30รอบ เฮ้ยแต่ไม่บวกเอ้ยสวย 2,000 มาวะ ก็มาวะ ก็มาวะ เฮ้ยทุน10 บาท ถามจริง โหเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยไปสักหมื่นไป เฮ้ย โหมันไม่เลี้ยงเลยว่ะทุกคนแม่ง500แล้วแม่งคูณ26แล้วไงแล้วแม่งคูณ26ไงต่อให้แบบได้ตัวถูกๆนะแต่มันก็คูณเยอะอะตอนเนี้ย เฮ้ยผมว่ามีหมื่นว่ะแม่งเหลือ10กว่ารอบอะผมว่ามีหมื่นว่ะ ผมว่ามีหมื่นนะพูดจริง มีหมื่นวะ ถึงป่ะ10รอบสุดท้ายคูณ28แล้วเนี่ย สวย โห80 บาทว่ะ คูณ30แล้วครับยาวไป จะไปจบที่หมื่นหรือเปล่า จะไปจบที่หมื่นหรือเปล่าทุน10 บาท ได้อยู่อุ้ยมีวาย สวย600เฮ้ยผมไม่เคยได้อะไรอย่างเงี้ยพวก 1,500 มาดิคูณ38อ่ะเฮ้ยผมไม่เคยแตกขนาดนี้นะไม่เคยได้ขนาดเลยแม่งโคตรสุดตอนนี้ตี 4ครับตี 4ตี 4เกมมันบั๊กหรือเปล่า 7,000 แล้วอ่ะ วายโหไม่ใช่วายวะ แม่งสุ่มเป็นวายแม่งโคตรแจ่มอ่ะ อีก 3,000 อีก 3,000 จะหมื่นแล้วเนี่ยให้ถึงได้ปะ ให้ถึงได้ปะ อ๋อ มา 4รอบสุดท้ายครับจบรอบนี้ผมพอแล้วถอนเลยถอนจริง ถอนจริงแม่งทุน10 บาท ไว้2รอบสุดท้ายคูณ42อุ้ย อย่าบอกอย่าบอก เอ้า เกินไป เกินไปเปล่า ฟรีเกม40รอบ เฮ้ย ถามจริงเฮ้ย ไม่ใช่แล้วเฮ้ย เฮ้ย ผมเล่นสล็อตมาหลายปีนะผมไม่เคยเห็นอะไรมันขนาดนี้มาก่อนนะเฮ้ย ฟรีเกม40รอบ50รอบแล้วปะวะ ไม่เคยเห็นอะไรขนาดนี้มาก่อนนะพูดจริง โอ้ยมา เกมมันน่าจะบั๊กว่ะไม่รู้แหละเดี๋ยวจบนี้จริงๆอ่ะผมถอนเลยผมรีบถอนเลยเดี๋ยวแม่งแบบ แม่งถอนไม่ได้ไงเดี๋ยวผมรีบถอนเลยดีกว่า จบนี้ผมถอนเลยนะครับทุกคนปิดคลิปแล้วพอมาดูกันผมจะแตกเท่าไหร่นะ ไปดิ ไปดิ เท่าไหร่13เอ้ยฟรีเกมแม่ง50รอบถึงหมื่นจริงว่ะทุกคนแม่งฟรีเกมรอบนี้มาหมื่นเดี๋ยวฟรีเกม50รอบอะ ขึ้นมาหมื่นว่ะกดไป bet เท่าไหร่กดไป bet 10เชี่ยโคตรสุดอะ เฮ้ย ไม่รู้แหละจบนี้ผมถอนแล้วผมถอนจริงผมถอนเลยถอนเลย ให้กับตังไปทำอื่นดีกว่าเว้ย วายมาสวย ขอคลิปนี้นานจัด แล้วมันแตกดีไง อะไรวะ7รอบสุดท้ายครับผมน่าจะหมดแล้วปะ แม่งถ้าเข้าอีกนี่ผมว่าแม่งเวอร์อะแม่งเวอร์เวอร์เลยอะ แม่งเวอร์จริง ยังไง3รอบสุดท้ายครับขอแตกหนักๆก่อนหมดได้ปะ มาครับ 12,000 ว่ะ อู้ scatter มา2ตัว หมด เรียบร้อยครับผม bet 10 บาท เฮ้ยทุน10 บาทดูดิเท่าไหร่แล้วเนี่ย 14,000ทุน10 บาทครับ ประมาณนี้ละกันทุกคนเกมสาวถ้ำตอนนี้ตี 4ลองดูนะทุกคนไปแล้วผมถอนแล้วผมถอนแล้วสวัสดีครับผมไปแล้วฮะ